มาครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาหาหอยเชอรี่นะครับผม เขื่อนเขาแหลมนะฮะตอนคืนเวลาว่างไม่มีอะไรทำนะครับ สัญญาณมือถือไม่มีนะฮะ เล่นมือถือก็ไม่ได้ไม่มีอะไรทำนะครับ ออกมาหาหอยนะครับผม นั่งบนเรือนะครับผม เห็นพี่เขาบอกว่าหอยเยอะนะครับแถวนี้ หอยนะฮะหอยนะครับหอย ต่อไปเห็นจักหน่วยอยู่ดิ สิมีปะเนาะ เป็นแต่แนมเห็นบ่ พี่เราคือเกิดแท้ เราไปเอามาได้ใส่เราคือเกิดแท้ เก็บแป๊บเดียวเดี๋ยวเป็นถัง โอ้ยอ้ายเห็นแล้วอ้าย โอ้ยอยู่ในไหนหุ่นอ่ะ อืม แต่อยากข้างแน่ อืม ห่างแถวนี้เฮียน อ่านเห็นอยู่หน่อยหนึ่ง ในไหนหุ่น มองมีที่ มีว่าใคร ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับตอนคืนไฟค่อนข้างที่แสงค่อนข้างที่จะน้อย เลาะริมเขื่อน โอ้ยพี่น้อง เจอแล้วผมหนึ่งลูก
ตัวเหลืองๆเลย
อ่ายกให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ นี่ หอยเชอรี่ คือหอยโข่งหอยโข่งหรือหอยเชอรี่อะไรเนี่ยไหน หอยเชอรี่นะครับผมสองลูกแล้วมาสองแต้ม ลงถังไว้ก่อน เจ้าพายเดี๋ยวคอยจีใส่เอง มา
ทางไปทางไปแล้วยกขึ้น
เอา
เออ
เออได้เรื่อง เพราะว่าสูงมือเก็บไปได้ดอกเพราะว่า เอ้ย นี่ลูกใหญ่มากนะครับผม อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดลอยมาเลย นะ เอาเรื่องอยู่ ไปกันต่อ
ค้อนไม่บ่ได้บ้าง
ต้องเอามันตื่นใหญ่ต้องเอาทางออกเอา ต่อไม้ไผ่ทางออกไปเลย ทางถอยหลังออกไปเลย มีอยู่ว่าในลึกๆนั่น สายน้ำขึ้นใส่สวนทุเรียนบ่นี่ พูดได้ อาจจะจีนไม่ตัก โม่ไปหรอก ต้องทางไปเลยถึงบ่ไม่พ่าย
มันติดค้อนใหม่ค้อนนั่นเลยเลยนะมันขวางอยู่มันไปแล้ว
มับ
มับก็ให้
ชุบวับ ว้าว มาอีกลูก นั่นนี่ใส่อยู่พี่น้องอึ๊บ ลงมา <laughs> เอ้า ของออกยากกับวะ อ่าโอเค นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดลอยมาแต่ไกล แม่นละไอ้ขอน แต่ว่ามันไม่ใหญ่เด้อล่ะ คือว่า แจวแจวจ้ำจึง โอ้เขามาสิขามได้ฮือ ตีนเหยียบเอาเลยบ่ เอ้ย ส่งไป นี่เลยครับพี่น้อง อ่านะครับผม หลังจากที่เราไปหาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ได้ประมาณ เกือบ ประมาณจากโลอ่ะ ได้บอประมาณสิบโล
ได้
ประมาณสิบกิโลครับหอยมีแตะลูกใหญ่ๆเมื่อกี้ นี่ เกือบเต็มกระสอบพี่น้อง นี่แต่หน่วยไงครับ เนาะ
เต็มดีพร้อม
มือผมใหญ่เลยครับแต่ว่าหอยใหญ่ใหญ่แห้ง ครับ เต็มไปเต็มครับ หาหน่วยเหลืองๆมาให้เพิ่นเบิ่งเด้อไอ้ สีมันเป็นสีเหลืองอะนะ เบิ่งเด้อระวังบาดมือเด้อ
โค้มเลย
หลายเด้ มันเป็นสีเหลือง
มันเปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนบ่ นี่ครับ ตอนเก็บใหม่ไหมที่เป็นสีเหลือง ตอนมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
มันเริ่มเปลี่ยน
โอ้เกือบกระสอบหนึ่งครับพี่น้อง
กระสอบ
พอดี
พอดี
มันก่อย
มีการนี้แล้ว
<laughs> พักผ่อนครับโอเคครับพี่น้อง ตอนนี้กับเวลาเด็กพอสมควรแล้วประมาณสี่ สามสี่ทุ่มแล้ว ก็จะได้นอนนอนทั้งแพนะครับผมเป็นแพ เจ้าของนี่แหละแพส่วนโตนะครับ เฮ็ดไว้ อยู่เขื่อนเขาแหลมนะครับพี่น้องผู้ใด บ่จัก <laughs> อยู่เขื่อนเขาแหลม
บ้านพัก บ้านพักผมเองครับ
บ้านพักผมเอง บ้านพักตากอากาศ รีสอร์ทเขื่อนเขาแหลม โอเคพี่น้อง หาหอยแกซ้ำนี่แหละสบายใจ
สบายดี
นอนกัน
สบายดีพี่น้อง สำหรับคืนนี้
นอน
นอน สบาย